3 2 1 ไป ไปละ โอ้โห รถก็บ้วนกำลังได้ พรวดละนิดนึงก็จะ อ่านป้ายโอล่าชัดละ120ละ เท่าไหร่พี่แพน ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ หลังจากที่เราพาชม MG VS HEV กันเมื่อช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้เราได้มาลองขับกันอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ มาดูกันว่าลองขับเจ้าไฮบริดคันล่าสุดของ MG คันนี้การขับขี่เป็นอย่างไร และแรงขนาดไหน คลิปนี้พาชมกันครับ สำหรับ MG VS HEV นะครับ ราคาค่าตัวก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว ถ้าเป็นตัว D ราคาจะอยู่ที่ 859,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดก็คือรุ่น X จะอยู่ที่ 919,000 บาทนะครับสำหรับสเปคเครื่องยนต์บอกคุณผู้ชมแบบนี้เราขอ recap สั้นๆ มันมีข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เครื่องยนต์ถ้าเป็นตัวเบนซินนะครับ จะเป็นบล็อกเดียวกันกับตัว MG ZS 1.5 ลิตรครับ แรงม้าถูกตอนลงจาก 114 เหลือ 109 แรงม้า แรงบิด 142 นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีพละกำลัง 95 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร เมื่อฟิวชั่นกันแล้วนะครับ จะได้แรงม้ารวมอยู่ที่ 177 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ eCVT นั่นเอง มีโหมดการขับขี่ให้เลือก 3 โหมดครับ นั่นก็คือ Comfort Sport และ Eco พร้อมโหมด KERS ก็คือระบบ Regenerative Braking ที่สามารถปรับระดับได้ 3 ระดับนั่นเอง ในวันนี้ทาง MG ประเทศไทยได้ให้สื่อมวลชนลองขับในสถานการณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจากการใช้งานจริงบนสภาพถนนจริง และการลองขับในสถานที่ปิดครับ ซึ่งเราอยู่กันที่ปทุมธานีสปีดเวย์ เราได้ลองทั้ง0ถึง100 ทั้งการเข้าโค้ง การ slalom และการ lane change ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะให้ทุกท่านได้ดูถึงสมรรถนะของ MG VS ว่าเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้เราอยู่ใน MG VS HEV นะครับ แล้วก็buddy ของผมในวันนี้ครับ พี่แพนจาก The Clip และ Daydream Drive ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องคาไซครับผม
คือต้องบอกก่อนว่าผม ในช่วงเนี้ยไม้แรกเนี่ยจะเป็นผมขับไปจนถึงสนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทั้งในเรื่อง feeling ในมุมของผมก็จะเป็นในเรื่องของการขับ ส่วนพี่แพนจะเป็นในมุมของคนนั่งด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องของอัตราเร่ง อันนี้ ผมกับพี่แพนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแรงชิบหาย เพราะจากที่ลองจับเวลาคร่าวๆเป็นยังไงบ้างพี่แพน
ก็ตอนนี้เราเพิ่งลองจับเวลา ในโหมด Comfort
อ่า
ย้ำในโหมด Comfort
Comfort อ่า
80 ไป 120 นะครับ
อืม
Revo GR ตัวเตี้ยนะฮะกระบะที่ 80 120 ไวที่สุดตอนนี้ถ้าไม่นับ Raptor
ฮะ
5.7 วิ
อ่า
นะ
อ่า
MG VS
อืม
รถสไตล์ครอบครัวแล้วหน้าตาเหมือน EV ดูไร้พิษสง
อืม
5.3 วิ โอ้มึงเอาไปรังแกกระบะได้สบายนะ
<laughs> และย้ำอีกทีหนึ่งว่า นี่คือไฮบริดนะ ไฮบริดนะ แรงม้าฟิวชั่นรวมกันแล้วก็177แรงม้า
ใช่
ซึ่งมันแรงมาก
อุ้ยแบบ เฮ้ยเป็น MG คันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราเห็นแรงม้าบนสเปคแล้วเห็นอัตราเร่งของมันแล้ว มึงถ่อมตัวปะเนี่ย ปกติถ้าเป็นอดีตสมัย MG เขาเปิดตัวในไทยใหม่ๆนะมึงเห็นม้าเท่าไหร่วิ่งจริงมึงหักลบไปเลย30ตัว
เออ
ตอนนี้กูอยากจะเพิ่มให้30ตัวแล้ว เดี๋ยวลองดูเลยก็ได้ถ้ามีที่นะ
อ่ะ
ตอนนี้ให้โหมด comfort กันนะผมจะลองจับเวลาอีกรอบนะครับ
3 2 1 120ละ เท่าไหร่พี่แพน เท่าไหร่
5.272 จ้า
เค
เดี๋ยวเรามาลองโหมดสปอร์ตกันบ้างดีกว่าทางข้างหน้าโล่ง
โอเค
ตอนนี้ผมปรับให้เป็นโหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้วครับ
ได้หลังโล่งครับ โอเค
ดูว่าสปอร์ตจะเร็วขึ้นไหมนะฮะพร้อม
โอเค 3 2 1อันนี้เครื่องจะเค้นมากขึ้น120ละ
โหมดสปอร์ตเสือกช้ากว่าวะ <laughs> โหมดสปอร์ต 5.7 วิครับ
อาจจะด้วยว่าแบตมั้งผมถ้าเดานะเพราะว่าตอนนี้คือผมมาดู map คิดว่าแบตน่า จะ หายไปจากโอ้โห
ไม่แล้วแบตเต็มอยู่
เคเดี๋ยวก่อน
ไม่โหมดสปอร์ตเลือกช้ากว่าวะ
เอางี้เดี๋ยวหาจังหวะก่อน เดี๋ยวหาจังหวะ
นี่เรารอมาสักพักหนึ่งเพราะเมื่อกี้เราขยี้2รอบติดกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวหาจังหวะนิดนึง
โอเค3 2 1ไป120
5.750 ถ้ายังไม่เชื่อเดี๋ยวผมปรับเป็นโหมด comfort ให้อีกรอบ
Comfort อ่า
แล้วลองกันสดๆงี้เลย
โอเค
นะครับ พร้อมครับ
โอเคเดี๋ยวผม
พี่เหนาดู Security หน้าหลังเองพร้อมครับ
พร้อมครับ3 2 1ไป120แล้วครับ
อ้าว
เป็นไงครับ
ไป6 วิแล้วครับ ไป6 วิแล้วครับแสดงว่ามันเริ่มร้อนแล้วครับ
โอเค ถ้ามอเตอร์ร้อนเนี่ยรู้เรื่อง
ทีเนี้ย ในเรื่องของอัตราเร่งพี่เราลองจับกันระดับนี้แล้วพี่บอกแล้วกันว่า น่าจะเป็นไปได้ว่าเวลากดเต็มอ่ะ
อืม
มันน่าจะได้เร็วพอๆกัน
อืม
แต่ว่าพอหลังจะทำไปครั้งที่4ที่ 5แรงเริ่มหายแม้ว่าแบตเตอรี่เนี่ย
อ่า อืม จะเต็มนะ
มันจะเต็มอยู่ก็ตามแบตเตอรี่บนจอเนี่ยตอนนี้ขึ้นอยู่ประมาณ 90% เลยนะ
อ่า
แต่ว่าพอ กดกดกดไปหลายครั้งสันนิษฐานว่า
ความร้อน
มันอาจจะมีความร้อนในระบบ หรือโลกอาจจะมองว่ามึงบ้าละ
พอก่อน
มึงกำลังเซียนละลดลงหน่อย
อ่า
แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องเอาข้อมูลให้เราจับได้หลายครั้งมากที่สุดซึ่งก็คือ ตีซะ 5.3 วิ
อ่า
นะครับ 5.3 วิคือ best time แต่ว่าถ้าหากว่า
อืม
ทำหลาย ๆ ครั้งมันก็จะเริ่มค่อนไปทาง 6ไปทาง
เวลาจะ drop ลง จะ drop ไปประมาณ6ก็จะอยู่เลข6ละ
เนี่ยมาเลข 6 ละ ซึ่ง อันนี้ถ้าเทียบกับ ZS EV โฉมเก่าก่อน Minor Change
อ่า
มันได้ประมาณ
ต้น
6.3 วิ
ซึ่งก็เวลาใกล้ๆกัน
ก็เท่ากับว่าอันเนี้ยเร็วกว่า ZS EV เดี๋ยวเพียงแต่ว่าไอความแรงเนี่ยมันอยู่กับเราไม่นาน
อ่า
เป็นนิสัยคล้ายๆกับคู่แข่งที่เป็นไฮบริดทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคลิกคลิกเนี่ยจริงๆท
อืม
นในแง่ที่ว่าสามารถเคี่ยนซ้ำเคี่ยนซ้ำเคี่ยนซ้ำแล้วมันจะพยายามทำเวลาไว้ได้ แต่ว่าพอเจอครั้งที่ 6 ที่ 7 เข้าไป 80 120 แม่งก็ช้าลง
อืม อืม
ส่วน Jolion ไม่ต้องพูดถึงครับกูให้ 3 ครั้ง
ก็ไปแล้ว
ครั้งที่ 3 อัตราเร่งก็เปลี่ยนแปลงชัดเจนแล้ว
แรงหายแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดกันในแง่ของการใช้งานนะคุณการที่ไอ้รถหน้าตาอย่างเงี้ยแล้ว <laughs> เราไอ้ตัวเลขอัตราเร่งแซงเนี่ยเราเอาอันที่ช้าที่สุดมาพูดเลยก็คือ6วิเนี่ย
หน้าตาบ้านๆอ่ะไม่ได้มีพิษสง เออ
6วินี่ก็ไวแล้วนะ
มันก็แรงนะ คือถ้าเทียบไฮบริดตัวอื่นๆ ผมว่าอ่ะไฮบริดตัวอื่นอาจจะมี7 7นะเลข7จะมีให้เห็นอยู่แล้ว
เอาคันไหนอ่ะ
HRV ได้ปะ
HRV เลข7เหรอ
HRV เลข 7
เนี่ย HRV มี7วิ
แต่ถ้าเป็นโตโยต้าพวก
โตโยต้าไม่ต้องสืบ
โตโยต้า8
โตโยต้ามี 8 ปลาย9หรือ9วิประมาณนั้น
มี 8
อัตราเร่งแซงนะเราพูดถึงอัตราเร่งแซงซึ่งเราได้ใช้บ่อย
อ่าอัตราเร่งแซงอย่างเดียว อืม ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เห็นได้เลยว่า VS คือ ค่าเรียบ
คนสะพาย Jolion 190 ม้าทำอะไรไม่ได้แน่นอน เพราะโจเลออนไม่มีเลข5ให้เห็น
ถ้าเกิด อ่าเพราะถ้าเทียบกับ HS PHEV ที่ผมเคยขับอ่ะ
อ่าฮะ
คือไอ้นี่คือทิ้งฝุ่นเลย
เอานี่มึงเอารุ่นพี่เขามาฆ่าเลย
top speed เราลองกันแล้ว
บนหน้าปัดพี่เป็นพยานได้ครับว่า184 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า ซึ่งจังหวะที่ไปในช่วงเขาเรียกว่าช่วงจังหวะประมาณแบบ140 150คือมันยังไหลนะไหลแบบไหลเรื่อยๆ60เริ่มตื้อละ170 100 180จะเริ่ม หน้าทิ่มนิดนึงเหมือนจะเป็นระบบปกติที่แบบว่าพอจะถึง top speed มันจะต้องตัด เพราะว่าถ้าให้เล่นนานกว่านี้มอเตอร์ร้อนสอง ความเร็วสูงมันก็อันตราย
ครับ
แต่ว่าไอเนี้ยจะต่างตรงที่ว่า คือ MG บอกว่า top speed เนี่ยล็อกไว้170
อ่า
แต่อันเนี้ย X10 มา ไม่นิดนะ ก็เยอะอยู่นะ
ว่าเราดันไปได้สุดบนหน้าปัดเนี่ยก็184 ค่าต่างกัน14ไม่ชั่วโมงก็
อืม
MG ก็ถ่อมตัวอยู่ที่พวกนี้ MG เขาไปกินอะไรมาวะ
เออ
ไม่เหมือนกับ MG สมัยที่เรารู้จักใหม่ๆนะแบบโอ้โหตัวเลข้
โอ
มาเยอะแม่งไม่วิ่งเคลมเยอะแม่งได้น้อยเคลมน้อยแม่งได้เยอะ
ไม่ มันได้เยอะ
อันนี้แบบอันนี้คืออารมณ์ไหนวะคือบอก177ม้ารถแม่งวิ่งเหมือน200ม้า
ผมคลิปนี้
เราบอกว่าถามว่ารถไฮบริดประหยัดน้ำมันไหมคน MG เองก็บอกเลยว่าเราไม่ได้โฟกัสเรื่องความประหยัดครับ อันนี้เป็นพยานหนาเป็นพยาน
ใช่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 เขาพูดอย่างนี้จริงๆเขาพยายามเน้น
เขาพูดจริงๆ ว่าเราไม่ได้โฟกัสเรื่องความประหยัดครับ
keyword เรื่องของความเป็น sporty
ก็อย่างน้อยเขาก็เขาเรียกว่าอะไรว่ามีความซื่อสัตย์ในแง่ที่ว่าอ่ะกูไม่บอกว่าไฮบริดทำให้ประหยัด
อืม
เขาไม่พูดก็ประหยัดประหยัดประหยัดเลยแม้แต่ตัวเลขไอ้ Eco Sticker ที่ชอบเคลมกันเนี่ยเราเปิดดูโบชัวมีไหม
ไม่มีรู้สึกจะไม่มี
พี่ดูเอกสารพี่ไม่เห็นนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ต้องไปถามเขาเองเขาถึงบอกว่าอ๋อ Eco Sticker มันได้24กว่ากิโลลิตรครับ
ใช่ใช่
อะไรงี้
เหมือนตอนงานเปิดตัวเขามีแปะไว้อยู่ Eco Sticker ได้ 24 โลลิตร24
มีนะ
โลลิตรโดยประมาณแต่ว่าคน MG พูดเองว่าตัวเลข
อืม
range โดยประมาณนะโดยทั่วๆไปจะอยู่ประมาณ17
อ่า
17ให้เห็นแน่นอนแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเท้าแต่ละคน
ครับ
อย่างเท้าผมเนี่ยไม่ต้องสืบหรอก
เท้าอย่างมึงเนี่ยได้10กิโลลิตรก็เก่งแล้วครับ เหยียบเหมือนใครวะอ๋อเหมือนกูเมื่อก่อนมีความชัดเจนที่เขาออกมาบอกว่าอ๋อเราไม่ได้โฟกัสเรื่องความประหยัดครับเราโฟกัสเรื่อง
อืม
performance
อ่า
ซึ่งก็จริงเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าพูดอย่างนี้แล้วมันทำได้อย่างนี้ปุ๊บโอเคจบเพราะว่าอัตราเร่ง
สะพาน
ยิ่งแม่งยิ่งกว่าพอใจอีกยิ่งกว่าพอใจเป็น
อืม
MG ตัวแรก ที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าแล้วพี่ขับแล้วพี่รู้สึกว่า เฉียบเรื่องอัตราเร่ง
แรง
เรื่องอัตราเร่งนะเว้ยกูไม่ได้หมายถึงรถทั้งคัน
อ่า อ่า ในเรื่องความแรงอ่ะผมเห็นด้วยกับพี่แพนก็คือ ในบรรดา MG ที่เคยขับทั้งหมดอะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าจะเป็นลูกครึ่งหรือจะเป็นไฟฟ้าแบบระดับอนุบาลไอเนี้ย แรงสุด flow ดีสุดด้วยอ่ะ flow ดีสุดใน MG นะ
ครับ
ส่วนช่วงล่างเท่าที่เราจับความรู้สึก อ่ะอันนี้เรายังไม่ได้ลองในเรื่องของการโยนตัวอะไรแต่อย่างใดนะแต่รู้สึกได้ว่าการซับแรงสะเทือนทำได้ ถ้าในความเร็ว ประมาณ80
ครับ
อ่ะไม่เกิน80อ่ะทำได้นุ่ม
เราเทียบกับ คลิก
อ่า
พี่หนาวคิดว่าไง
ผมว่าไอ้นี่นุ่มกว่า
คันนี้นุ่มกว่า
นุ่มนุ่มกว่า
อ่ะเห็นด้วย การซับแรงกระแทกนะ
อ่า
ผมว่าอันนี้นุ่มกว่าคลิก
แต่การโยนการอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลองในสนาม
ใช่
ซึ่งในสนามน่าจะลองได้เต็มกว่าคือใช้งานในเมืองเนี่ยถ้าเราวิ่งกัน อย่างเงี้ยถนนบ้านเราที่ดีชิบหายเลยถ้าเทียบกับ ZS ที่เป็นเครื่องสันดาป
ครับ
คือมันนุ่มขึ้นก็จริงแต่ว่ามันยังมีความแข็งให้รู้สึกอยู่ แต่พอมาเป็นคันเนี้ยเอ้ยนุ่มเว้ย เนี่ยในความเร็วไม่เกิน80เนี่ยเราวิ่งกัน72กิโลเมตร
ในความเร็วเท่าไหร่นะ
72ครับ70 70ประมาณ 70
อ่า ตอนนี้ถนนมันจะมีความกระตับกระตาบแบบเป็นขรุขระเป็นระยะระยะตามภาษาถนนปูนมีความรู้สึกว่าน้ำหนักรถ 1.45 ตัน มันช่วยกดไม่ให้รถดิ้น
อืม
นะ ตรงเนี้ย เรียกได้ว่าถ้าสุภาพสตรีขับหรือว่าพ่อแม่เรานั่งโดยสารเนี่ยพี่ว่าแบบเนี้ยกำลังสบาย
อืม
มันจะมีแค่เวลาเจอสันคมๆมันจะมีเสียงช่วงล่างบัมปึ้ม
อืม
ตุ้มแต่ว่า มันเป็นเสียง
อืม
มันมาแค่เสียงแต่ว่าความสะเทือนมันไม่ได้มาเยอะขนาดนั้น
เหมือนช่วงล่างเก็บแรงสะเทือนไว้แล้ว
ใช่
ซับตัวนี้ไปแล้วไม่ได้มาถึงตัว body หรือถึงตัวคนนั่งในรถ พูดถึงตัวขุมพลังเดี๋ยวมีคนจะถามเรื่องตัวไฮบริดของตัว VS HEV คันนี้สรุปแล้วว่ามันเป็นไฮบริดอะไร คือทาง MG บอกว่าเป็น parallel hybrid แล้วก็ ไอ้ความเป็น parallel เนี่ยคือเขาเน้นในเรื่องของ performance อย่างที่พี่แพนบอกอย่างที่ MG เขาก็พูดไปว่าเขาต้องการเน้นในเรื่องของ พละกำลัง หลักๆเลย ซึ่งจะสังเกตได้ก็คือ หมดไอช่วงที่เราจะใช้ไฟฟ้า EV mode อ่ะมันแทบจะ มีน้อยมาก เพราะจังหวะเราแตะคันเร่งถ้าแตะลึกไปปุ๊บเครื่องก็จะทำงานละ
เนี่ยก็เท่าที่ผมดูอยู่เนี่ยครับ กูเห็นวัดรอบเครื่องขึ้นอยู่ตลอดเลย คือตั้งแต่หันพอหันไปมองกี่รอบกี่รอบนะรอบเครื่องอยู่ 1,400 1,300 1,400 1,300บ้าง 2,000 บ้างอยู่เท่านี้ตลอดอ่ะ พูดง่ายๆว่าแทบไม่เห็นมันวิ่งโหมด EV เลยดีกว่า พอหนาวเขาเปิดหน้าจอพลังงานเนี่ยก็ทำให้เห็นว่า เครื่องเนี่ยทำงานเกือบตลอดเวลา ก็ถ้ามันจะได้ 17 กิโลลิตรและมันจะไม่ได้ 20 ก็ไม่แปลก เพราะเครื่องมันทำงานตลอด แต่จริงๆแล้วในระบบไฮบริดของ Toyota พวก Toyota Cross อย่างเงี้ย
อ่า
เครื่องก็ทำงานเกือบตลอดเหมือนกันยกเว้นตอนที่เรายกคันเร่ง
อืม
บางทีก็ทำแล้วก็อย่างน้อย Corolla Cross เนี่ยวิ่งความเร็วต่ำบางทีมันจะมีช่วงที่เป็น EV บ้างและที่สำคัญก็คือตัวเครื่อง 1.8 ลิตร Atkinson ของ Toyota มันทำมาให้ได้เรื่องประสิทธิภาพการใช้น้ำมันท
ประหยัด
ี่ดีตรงที่ว่าแม่งพัฒนามากี่สิบปีแล้วอะ
อืม โห
พัฒนามานานมากแล้วไอ้เครื่องตัวนี้จนกระทั่งใช้น้ำมันได้คุ้มมาก
นานมากนานมาก
แต่ว่าเครื่อง 15S 4C ของ MG ตอนที่มันเป็นเครื่องสันดาปภายในก็ไม่ได้ประหยัดอยู่แล้ว
อืม
แล้วไม่ได้มาเป็นตัวปั่นไฟเป็นหลักอะมาเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นหลัก
อืม อืม
มันก็ไม่แปลกที่มันจะได้เลขเท่านี้การที่มันเอามอเตอร์ใหม่ที่เขาอย่างที่เจ้าที่ MG บอกจริงๆเลยก็คือ เอามอเตอร์มาเสริมให้มันขับสนุกขึ้น ส่วนไอ้เรื่องประหยัดเขามองว่ามันเป็นโบนัส
อืม
ที่ได้จากการที่คุณไม่ต้องขยี้คันเร่งนานรถมันก็ไปได้ดี
อืมฮึ
มันทำให้ อัตราสิ้นเปลืองลดลง
พอในความเร็วประมาณนี้แล้วรู้สึกเลยว่า <laughs> โหมดพวงมาลัยต้องเปลี่ยนแล้วอะ <laughs> ต้องเป็นมั่นคง
โหมดมั่นคงแกดเจิตเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ มันต้องเป็นมั่นคง
เดี๋ยวจัดให้
เพราะเบาอะเอาไม่อยู่
เรียบร้อย สรุปคือโหมดเบาเนี่ยเอาไว้ขับในเมืองเท่านั้นเถอะ
ใช่ พอขับเร็วๆแต่แกวิวเลย <laughs> รู้สึกวิวเลย เราขับมาถึง
สนาม
ปทุมธานีสปีดเวย์ครับ เพราะว่า MG จะให้ลอง เครื่อง Performance แล้วก็
โคตรเร็ว
เร็วจริง
นะครับรถครอบครัวสำหรับการใช้งานของหนุ่มสาวยุคใหม่นะครับ
ครับ
แต่ขับทดสอบมาไอ้หาแม่งพูดแต่เรื่องแรงม้าอัตราเร่งแรงม้าอัตราเร่งตลอดคนดูเขาจะด่ากูไหม
เดี๋ยวไปดูในสนามว่าเราจะลองอะไรกันบ้าง
นั่นรถครอบครัวสำหรับหนุ่มสาวยุคใหม่นะครับเมื่อกี้พูดเรื่องแรงม้าตลอดเลยตอนนี้เดี๋ยวอัดในสนามอีก
รถครอบครัว
ไม่ได้ตรงการใช้งานเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในสนามครับ
ครับ
เราอยู่ใน station ที่ปทุมธานีสปีดเวย์ครับ ก็ ทาง MG จัดอุปกรณ์มาแน่นมากๆ ก็คือ มันจะมีตัวกล่อง V-Box นะครับ ซึ่งก็จะวัดในเรื่องของ0ถึง100 แล้วก็ 80 120 เราขอ reset ก่อน เราจะลองตรงนี้0ถึง100 นะครับ ซึ่งโหมดแรกที่เราจะลองก็คือโหมด Sport เดี๋ยวเรามาดูว่า0ถึง100 จะได้เท่าไหร่กด Start ด้วยก่อน โอเค แล้วก็พร้อมแล้วครับ 3 2 1 ไป ไปละ ไปละ100แล้วครับ โอเค 9.82 นะครับ นี่คือโหมดสปอร์ตนะ เราขับกันต่อ อันนี้เราขอลองแบบเต็มๆนิดนึง เพราะว่าเราอยู่ในสนามเราสามารถลองได้เต็มที่ เบรกครับ แล้วก็ยัด อันนี้เราใช้โหมด KERS ระดับ 3 นะครับ ผมว่าช่วงล่างมันจะมีความนุ่มๆตรงนี้น่าจะเห็นชัด โอ้ โห มันมีความรู้สึกที่โยนโยนหน่อย โยนโยนหน่อย โยนนิดนึง ทีนี้เรามาอยู่ในสลาลอมนะครับ ความเร็วเขาบอกว่าต้อง 60 นะ เชือก โอ้โห รู้เลยว่าช่วงล่างมันจะนุ่ม แล้วพอความเร็วที่สูงขึ้นเรื่อยๆไอ้ความนุ่มเนี่ยมันจะ รู้สึกถึง เขาเรียกว่าไงดี อาการ under ชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาลองโหมด Comfort ดีกว่า เราต้อง reset นิดนึง โอเค แล้วกด start นะครับ 3 2 1 ไป อีโหมด Comfort นะ โอเค 13.35 แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าพอมันวิ่ง2รอบอ่ะ เหมือนอุณหภูมิรถมันจะเยอะขึ้นนะครับ เพราะรอบแรกอะเราก็ซัดเป็นเต็มที่เลย เราลองเข้าโค้งอีกทีนึง เนี่ยพอกลับขับช้าๆ รู้สึกว่ามันคล่องตัว เนี่ย คล่องตัวนะ ถ้าพูด โดยสรุปในแง่ของการออกตัวทำได้ดีกว่า ZS แน่นอน แต่โอเคมันก็คือไฮบริดนั่นแหละครับ มันมาแก้จุดที่ เป็นข้อด้อยของ ZS คือแก้ในเรื่องของการออกตัวให้กระฉับกระเฉงขึ้น การเร่งแซงทำได้ไวขึ้นนะครับ แต่ช่วงล่างจะเน้นไปในทาง comfort ก็คือในเรื่องของความสบาย ความนุ่มนวลนะครับในการ ถ่ายโค้งเทโค้งมากกว่า คือเครื่องแรง ช่วงล่าง รถบ้าน ถ้าคุณใช้งานทั่วไปเนี่ย มันก็ถือว่าพอกินพอใช้ เวลาวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยสบายครับ กดพุ่งพรวดได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายมุด สายแบบว่าเน้นขับสปอร์ตเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ เพราะว่ารถคันนี้มันเซ็ตมาเพื่อใช้งานทั่วไปจริงๆ ส่วนเรื่องการขับขี่ถ้าจะให้นึกภาพเนี่ย มันคือ ZS ที่ถูก ปรับจูนมาให้กลมกล่อมขึ้น อย่างพวงมาลัยเนี่ย น้ำหนักเนี่ยจาก ZS ที่มันจะรู้สึกหนัก พอมาตัวเนี้ย จูนมาให้มีความกลมกล่อมขึ้น หนืดตึงมือน้อยลง คุมง่ายขึ้น โหมดมี3โหมดเหมือนเดิมเลยก็คือมีโหมดเบา โหมดมาตรฐาน โหมดมั่นคง ซึ่งอันนี้ก็สามารถปรับการใช้งานได้ตามรูปแบบการขับขี่ของแต่ละคน ถ้าเอาตัวมาตรฐานเป็นตัวตั้งเนี่ยผมว่า มัน คุมง่ายและก็ เบามือกว่า ZS ตัวสันดาปการ response ในเรื่องของพวงมาลัยผมว่าไวอยู่นะ ระยะฟรีในเรื่องของเวลาเราขับ cruising อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้รู้สึกหวิวเกินไป พวงมาลัยถือว่าปรับมาดีขึ้น เบรกคันนี้เนี่ยในการทำงาน ถ้าเรากดสักประมาณ 20% เนี่ย โอเคมันทำงานนะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องกดลึกนิดนึงเพื่อให้เบรกเนี่ยทำงาน เพราะด้วยความที่มันเป็นไฮบริดมันอาจจะมี gap ที่เผื่อในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ดังนั้นอันนี้ ต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าถ้าเกิดคุณ กดในลักษณะที่แบบน้ำหนักเหมือนกับรถน้ำมันอ่ะ มันอาจจะไม่ได้หยุดแบบหยุดเยอะ คุณอาจจะต้องกดลึกนิดนึง นี่รถบรรทุกได้ละ อันนี้คือไม่ได้กดแบบ kick down อ่ะ ไม่ได้กดแบบเต็มตีนปึ๊ก อันนี้คือแบบประมาณสัก 70% รถก็บ้วนกำลังได้ พรวดละ แม้ว่าคันนี้จะมี KERS นะครับ ก็คือตัวหน่วงเบรกนะครับ ก็คือตัว regen brake เนี่ย แต่ว่ามันจะไม่ได้หน่วงหนักเท่ากับตัวที่เป็น EV หรือแม้กระทั่งรุ่นพี่อย่าง HS PHEV HS PHEV เนี่ยจะหน่วงหนักกว่านี้ ผมลองโหมดไปสัก 3 เลยแล้วกัน เนี่ยผมเหยียบเหยียบอยู่ วิ่ง100ใช่ไหมครับ แล้วผมยกปุ๊บ มันจะไม่ได้หน่วงหนัก มันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ แต่ว่า HS PHEV จะ นิดหนึ่ง นะ ส่วนช่วงล่างนะครับ รู้สึกว่า รถคันนี้ถ้าวิ่งในความเร็วต่ำเนี่ย จะเก็บแรงสะเทือน เก็บผิวถนนได้นุ่ม ด้านหลังนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเด้งนะ ทำได้นุ่มและ firm ขึ้น พอเราไปวิ่งในสนามเนี่ย ในช่วงที่มันมีโค้งนะครับ เราซัดกันประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รู้สึกได้เลยว่ารถมันนุ่ม ยวบ ทำให้เรารู้แล้วครับว่า เครื่องมันแรงก็จริง แต่ว่าช่วงล่างเซ็ตมาเน้นใช้งานทั่วไป คือเข้าใจว่ารถน่าจะเจาะกลุ่มคนใช้งานทั่วไปซะมากกว่า คนที่จะแบบว่าซื้อคันนี้มาแล้วก็ขับมุดตึ๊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 ดมันทำมานุ่มนวลขึ้น นุ่มนวลกว่า ZS เก็บรอยต่อได้ดีขึ้น การเข้าโค้งเนี่ย มันจะดูไปในทางรถบ้านมากกว่า ทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวรอวันที่เรายืมเจ้า VS คันนี้แบบว่าเดี่ยวๆ เดี๋ยวน่าจะได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่าง
บอกแบบนี้ว่าตลอด 1 วันของการทดสอบเราทดสอบทั้งการใช้งานจริงนะครับในสภาพถนนจริง และการทดสอบในสถานที่ปิดก็คือที่ปทุมธานีสปีดเวย์ บอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดคุณใช้งานทั่วไป คุณขับไปกลับจากบ้านไปที่ทำงาน แน่นอนว่า MG VS นั้นจะตอบโจทย์มาก ๆ ด้วยพละกำลังที่แรง 177 แรงม้านั้นถือว่าตอบสนองได้ทันใจ แรงชนิดที่ว่าคุณไม่ต้องไปมอง ZS เลยก็ว่าได้ หรือคุณอาจจะไม่ต้องมองตัวรถ EV อย่าง ZS EV หรือ EP ที่ณเวลานี้ back order ยาวมาก อุปกรณ์และฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาให้มาถือว่าในราคา 919,000 บาทนั้น ผมว่ามันหรูนะ มันอาจจะไม่ได้มีออปชันอย่างพวก ADAS อาจจะต้องไปเล่นถึงตัว HS ซึ่งราคาอาจจะเกินงบ แต่ว่าถ้ามาดูฟีเจอร์ Apple CarPlay มีให้ Wireless Charger มีมาให้ และหน้าจอที่ไม่เหมือนกับ MG รุ่นอื่นๆ 12.3 นิ้วที่เป็น Dual Cockpit ก็ถือว่าตระการตานะครับ การใช้งานต่างๆ ก็ยังคงคุ้นเคยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ MG อยู่แล้วพอกระโดดมาขับคันนี้ก็จะรู้สึกว่าโอ้ ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณขับคันนี้เป็นครั้งแรกคุณอาจจะต้องใช้เวลากับมันนิดหนึ่ง ในส่วนของการโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าช่วงล่างทำได้นุ่มนวลนะครับ แต่นุ่มนวลในที่นี้คือความเร็วต้องไม่เกิน 80 หรือ 90 อันนี้โอเคซับได้ดีเลย แล้วถ้าเกิดคุณขับทางตรง ก็จะรู้สึกว่ารถมีความหนักแน่นและนุ่มนวล แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมุด หรือคุณหักเลี้ยวในความเร็วที่สูงขึ้น คุณก็จะพบว่ารถนั้นมีอาการโยน ซึ่งตรงนี้ชัดเจนว่า MG VS นั้นเน้นในเรื่องของการขับขี่ทั่วไป ถ้าคุณจะเล่นโหมดสปอร์ตหรือคุณเล่นบทบู๊ ช่วงล่างคันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ส่วนอัตราการกินน้ำมันแบบเบื้องต้นนะครับ MG VS ที่ผมกับพี่แพนขับตัวเลขออกมาดีที่สุดนะครับ 12 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าตัวเลขขี้เหร่สุดๆเลยก็คือ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละท่านจริงๆ ส่วนนี้เราคงต้องรอวันที่ทาง MG ประเทศไทยปล่อยรถให้ เราได้ยืมมาทดสอบกันแบบเต็มๆ ส่วนที่อยากจะให้เพิ่มเติม แน่นอนครับ พวงมาลัยที่ปรับได้แค่สูงต่ำสรีระบางท่านอาจจะสูงเกินกว่า 170 180 อันนี้อยากให้มียืดเข้ายืดออกด้วย อันนี้อยากให้เพิ่มจริงๆ และตัว Interface iSmart ซึ่งแน่นอนครับว่ารองรับ Apple CarPlay แต่ Android Auto ยังไม่มาเสียที อันนี้อยากให้เพิ่มจริงๆ ต่อให้จะเป็นแอปพลิเคชันที่แตกต่างจากคนอื่นๆก็ตาม แต่ด้วยความเคยชินของผู้ใช้รถในบ้านเราณเวลานี้ชิน Android Auto ไปแล้ว อยากให้ทาง MG เพิ่มตรงนี้หน่อยก็จะดีนะครับ นี่คือการลองขับแบบเบื้องต้นนะครับสำหรับ MG VS ถ้าใครอยากจะดูในเรื่องของรายละเอียด Spec Option คุณไปดูคลิปชมรอบคันได้ซึ่งเรานำเสนอไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราได้ยืมมาขับแบบเดี่ยวๆเมื่อไหร่ เราจะรีบนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกัน และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราชาว Carsideteam กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถในครั้งต่อไปครับ